ปัญหาฟีล์มรถยนต์ลอกเป็นขุย ป้องกันและแก้ไขยังไง ผมพาไปดูครับผม ครับปัญหากระจกฟีล์มลอกนะครับ หลายท่านอาจจะเจอนะครับ รถตัวเองทั้งที่ตัวเองไม่ได้ล้างเองอะไรประมาณนี้นะครับ ปัญหาเหล่านี้นะครับ มันเกิดจาก การที่ เราใช้สารเช็ดกระจกหรือน้ำยาเช็ดกระจกเนี่ยที่มีสารทำความสะอาด เข้าไปนะครับ ซึ่งเราไม่รู้หรอกนะครับ ร้านไหนที่เขาใช้ไม่ใช้บ้าง คือตอนนี้ผมจะแนะนำวิธีแก้ปัญหาให้กับแต่ละท่านนะครับ ให้เวลาไปล้างรถเนี่ย แนะนำเพราะเราไม่รู้ ว่า ไม่ให้เขาเช็ดภายใน นะครับ ไม่ให้เช็ดภายในดีกว่า เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าร้านที่เขา น้ำยาที่เขาผสมมาเนี่ยเพราะเขาไม่รู้คนผสมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไอ้ไม่ใช่คือจุดคนที่เอามาใช้ในคาร์แคร์ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าซื้อแบบสำเร็จรูปมาถูกต้องไหมครับ เพราะงั้น ให้บอกเขากำชับเขาว่าให้เช็ดแต่ภายนอกนะครับเช็ดภายนอกก็พอ ซึ่งภายนอกเนี่ยมันไม่มีเคลือบไม่มีฟิล์มนะครับ มันก็ไม่มีปฏิกิริยาใด แต่ถ้าเกิดภายในปุ๊บเนี่ยมาเช็ดกระจกปุ๊บเนี่ยพอใช้เวลาไปนานหรือไปล้างบริการบ่อยๆเข้าเนี่ย มันจะเกิดเป็นคราบขุยแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเกิดจาก ทั้ง ไอ พี เอ นะครับน้ำยาเช็ดกระจกที่มีผสมสารทำความสะอาดเข้าไปด้วย มันทำให้กัดฟิล์มนึกออกไหมครับ กัดฟิล์มเป็นแบบนี้ รถคันนี้เป็นรถ ลูกค้าใหม่ที่เข้ามาใช้บริการวันนี้ครั้งแรกนะครับ ผมเห็นปุ๊บรู้เลยนะครับ ว่าอาการแบบนี้ ก็คือมันเคลือบฟิล์มไม่เหลือแล้ว มันก็จะเริ่มกัดกร่อนไปเรื่อยนะครับ ดังนั้นผู้ใช้รถนะครับที่รักรถที่ไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้นะครับ ก็ เน้นย้ำถ้าล้างให้บ่อยนะครับ ก็บอกเขาว่าเช็ดแต่ภายนอกก็พอเดี๋ยวภายในเราใช้น้ำเช็ดเอาก็ได้ครับผมมันมันเช็ดไม่ยากกระจกพวกนี้เช็ดง่ายๆครับ ใช้น้ำชุบผ้าแล้วเช็ดออกนะครับ แต่วิธีแก้ปัญหานี้แก้ไม่ได้แล้ว ก็คือต้องเปลี่ยนฟิล์มใหม่หรือปล่อยให้มันลอกไปเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟิล์มใหม่ ส่วนน้ำยาที่ผมสอนลูกศิษย์นะครับ ของผมจะมีสูตรน้ำยาที่ไม่ใช้สารทำความสะอาด เข้าไปนะผมใช้แค่ เอ็น แปดพัน กับ ไอ พี เอ นะครับ เอ็น แปดพัน เนี่ยทำให้เกิดความลื่นนะครับ ไม่ได้มีผลต่อการ ชาล้างนะครับ มีทำให้เกิดความลื่นจะใช้ปริมาณแค่นิดเดียวนะครับ มันมีปริมาณบอกให้กับลูกศิษย์ลูกหาผมอยู่ ดังนั้นนะครับ ใครที่ ต้องการน้ำยา เคมีที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำยาสลายคราบ เพื่อไม่ให้ทำลายฟิล์มของลูกค้านะครับ ก็สามารถ ติดต่อเข้ามาเรียนกับผมได้นะครับ ผมก็สอนอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วนะคือยกตัวอย่างนี้มาให้ดูนะครับ ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ วิธีป้องกันสำหรับรถใหม่ๆเนี่ยคุณ ควรทำยังไงนะครับก็คือบอกเขานะว่าเช็ดกระจกแต่ภายนอกก็พอนะครับ แต่ภายในเนี่ยเราจะเช็ดเอง โดยการใช้น้ำชุบผ้า ไมโครไฟเบอร์ตัวนี้ไมโคร นะครับชุบน้ำแล้วก็เช็ดเช็ดก็ออกแล้วนะครับมันเป็นเพียงคราบมันเราให้เขาเช็ดแต่ข้างนอกก็พอนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ฟิล์มลอกเป็นขุยแบบนี้ นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากพี่น้องป้องกันเมื่อไม่ให้เกิด แบบนี้ขึ้นกับรถท่านนะครับแต่ส่วนเคมีของผมนะครับผมจะไม่ใส่สารตัวนั้นเข้าไปนะครับเพราะว่าเจอมาตัวเองแล้วเคยสังเกตแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนมารู้จนมาทดลองนะครับถึงได้รู้ว่าอ๋อมันเกิดจากเหตุนี้เองนะครับผมเอาล่ะคลิปนี้ก็จากลาไปก่อนสวัสดีครับ